สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในเกมวางระเบิดกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกมวางระเบิดกันเนาะ อ่า เราเล่นเกมอื่นเราเล่นนะคะ เราเล่นกันไปพอสมควรแล้วเราจะมาเล่น เราเล่นเกมอื่นกันบ้างแล้วกันเนาะ เผื่อจะชอบกัน อ่า จะเริ่มเล่นกันเลยนะ เราจะเริ่มเล่นเป็นแบบแข่งกับเพื่อนกันก่อนดีกว่า อ่า น่าสนใจแฮะ อ่ะ พูดเกมไปก่อนนะ เราประเทศไทยนะคะ อ่า แข่งกับเขากันเลย นี่ตัวเรานะคะ ฟ้าซ่าๆที่ลูกศรชี้อยู่เมื่อกี้นะ กฎของเราคือก็ต้องฆ่าฝ่ายฝ่ายตรงข้ามของเรานะ แล้วก็ต้องฆ่าฝ่ายตรงข้ามนะคะ แล้วเราก็จะชนะ ชนะแล้วเราก็จะได้เงินนะ โอ้ย แล้วมันสาม เอ้า ชิบหายแล้ว ตายค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ สองคนนี้ยังไม่ตายอีกเหรอเนี่ย อ่า สีเขียวเป็นฝ่ายชนะ โอ้ แล้วก็ต่อไปก็เราก็จะมาเล่นเป็น เอาโฆษณา อีกแล้ว
With Wi-Fi Master Key app, you can connect to shared Wi-Fi hotspots easily.
เบื่อโฆษณานี่แหละค่ะ อ่า พูดเกมเหมือนเดิม มันต่อไปก็จะเล่นเป็นสีเนาะ อ่า เราจะอยู่สีเหลืองเหมือนเดิม <laughs> สีเหลืองอีกแล้ว เราก็อยู่กับพวกเดิมอีกแล้วนะคะ อ้าว ชิบหายแล้ว โง่อีกกู ไม่เป็นไร อันนี้เป็นสีมันสามารถเกิดใหม่ได้อีกรอบนะ เกิดหลายๆรอบก็ได้ แต่มันอาจจะทำให้เราเสียแต้มได้นะคะ นี่ หกเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณเนี้ย ตอนนี้เหลือแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เอง จะแพ้เขาแน่แล้วเนี่ย บึ๊บ อุ๊ย อื้อหือ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราอาจจะอ่อนเรื่องนี้ไปนิดนึงนะ แก้มือได้ค่ะ ชิป ชิป โดนอีกแล้ว ไอ้หัวเขียว รอบนี้เราอาจจะไม่ชนะกัน แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ เออ
ก็ขึ้นมาเล่นคอมได้ปะ เรา เดี๋ยวพับผ้าให้สองผืนเลย
อ่า เฮ้ย เราชนะ อื้อหือ สถิติของเรา เราชนะนี่มันเป็นครั้งแรกนะคะที่ชนะ โอ้โห ดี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 ชนะได้ไงวันนี้ ไม่รู้เลยนะเนี่ย อ่ะ ต่อไปเป็น วี เอส เป็นทีมแล้วกันเนาะ เราจะเก็บชัยชนะมาฝากท่านผู้ชมกันนะคะ จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราจะกลับไปแก้มือกันอีกสักรอบหนึ่งแล้วเล่นอันนี้เสร็จเนาะ อืม จะกลับมาแก้มือกันอีกสักรอบหนึ่งนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะสู้กับเขานะคะ เราอยู่ทีมสีแดงนะ อืม อุ้ย เพื่อนกันอย่ามาขังกันเองสิ โอ้ อย่ามาขังกันเองสิ เฮ้ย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 หนีหนี อือหือ โอ้ย โอ้ย ตาย ไม่เป็นไรแล้วเราจะมาดูเพื่อนของเรากันนะคะ ว่าจะชนะกันหรือเปล่า เราเล่นกันเลยดีกว่า ชนะไหม โอ้ย สีน้ำเงินชนะ ใช่หรือเปล่า หรือว่าเสมอ อ๋อ เสมอกันนะคะ ไม่มีใครไหนชนะ อ่ะ เราจะมาแก้มือกับด่านนี้ ให้มันรู้ไป
ด่านี้
ว่าฟ้านะ ไม่ใช่เฟิร์ส <laughs> มันก็ไม่ ก็ฟ้าอยู่แล้ว ไม่ใช่เฟิร์สไง อ้าว เข้ามาอยู่กับเขาอีกเรา โอ้ ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ตายอีกแล้วอ่ะ โห อะไรอ่ะ จะตายสักทีได้ไหมเนี่ย โอ้ สองนะคะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร งั้นเรามาเป็นสีต่อเนาะ อ่ะ งั้นเรามาเล่นแก้มือใหม่ เดี๋ยวเราจะแก้มือใหม่กันนะ อืม เรามาแก้มือกัน ให้มันรู้ซะบ้าง อันนี้ก็แค่เผลอๆนิดๆหน่อยๆเนาะ อุ๊ย อุ๊ย ขังตัวเอง อ้า ขังตัวเอง โอ้ ชิบหายเลย ขังตัวเองได้ไงวะ โคตรโง่เลย อ๋อ เออ ใช่ แต่มันเกิดใหม่ได้ ลืมไปนะเนี่ย มันสามารถวางสองลูกหรือสาม มากที่สุดที่วางติดต่อกันได้น่าจะประมาณสี่ลูกมั้ง น่าจะใช่นะ
ชนะแล้วนะ
เออ น่าจะวางได้ ใช่ เก็บเข้ากันก่อน ฟึบ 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 นี่ อันนี้สามลูก อ้าว เขาเป็นอะไรตาย นี่คุณเป็นอะไรตายคะ เก็บของเขา ฟึบ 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 เฮ้ย ตานี้เราชนะอีกแล้ว อือหือ มหัศจรรย์ พระเจ้าช่วยกล้วยบานาน่า โอ้ ต่อไปเราจะมาแข่งเป็นทีมอีกกันรอบหนึ่งนะจ๊ะ เราจะมาแข่งเป็นทีมมันอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ อ่า ดูซิว่าเราจะชนะเหมือนเมื่อกี้หรือเปล่า เหมือนเมื่อกี้ไหม เอ้ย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  นี่ นี่ สองลูกเต็มเต็ม ตาย เราขอโทษนะ เจ้าผีน้อย อ้าว อ้าย ทีมเดียวกัน <laughs> ไม่ เราฆ่าทีมเดียวกันเองอ่ะ โหย ไม่น่าเลย เราขอโทษ เราขอโทษนะเจ้าบิ๊กบอส ใช่หรือเปล่าวะ โอ้ย เราขอโทษนะ เราฆ่าพวกกันเอง <laughs> ช่างเซอร์อะไรได้ขนาดนี้นะคะ ไม่เป็นไรเนาะ อ่ะ งั้นสำหรับ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไว้ถ้าอยากให้เล่นอีกก็คอมเมนต์มาเยอะๆนะ และอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ไว้เจอ สำหรับคลิปนี้ <laughs> บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ จุ๊บจุ๊บ